Hi Hi สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าสู่กับช่องเจ้กิ่ง Channel นะคะ วันนี้ก็พาไปใส่ ID บ้านน้องเนซึโกะกันค่ะ แล้วก็กดไปตรงขีดสามจุดตรงนี้นะคะ ก็กดไปตรงด้านบนที่มีสามอันเนาะเสร็จแล้วก็กดไปตรงนี้นะคะ ทุกคนต้องไปลงทะเบียนก่อนนะคะ ค่อยจะใส่ ID ได้ตรงนี้ก็คือให้เลือก map อะค่ะ ID ตรงนี้นะคะ แคปเสร็จแล้วก็เอาไปพิมพ์ตามได้เลยค่ะ ก็กดไปตรงนี้นะคะ ID นี้เราไม่ได้สร้างขึ้นมาเองนะคะ เราเอามาจากคนอื่นค่ะ นี่นะคะก็คือบ้านน้องเนซึโกะค่ะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ เราต้องขออภัยด้วยนะคะ เราไม่ได้ลีลาเนาะก็คือแบบ เราแบบไม่ได้เล่นเกมซากุระสคูเกิร์นานอะค่ะ เกิดเราพูดสำเนียงผิดหรืออะไรผิดเราต้องขออภัยด้วยเนาะ มันก็แบบงงงักนั่นแหละค่ะ นี่ก็คือน้องรูปปั้นเนซึโกะค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจบนบ้านเลยนะคะ บ้านก็กันหน้าตาเป็นสีแดงค่ะ เราก็ขึ้นไปกันเลย นี่นะคะก็มีริมระเบียงด้วยค่ะ ตรงนี้ก็คือประตู อันนี้คือห้องนั่งเล่นหรืออะไร ก็ไม่ทราบแน่ชัดกับเราสำรวจไม่ถี่ถ้วน เราต้องขออภัยด้วยเนาะ อันนี้คือหน้าต่างนะคะ อันนี้คือประตู นี่ก็คือริมระเบียงเนาะ เราก็แบบโดดออกไปไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ไปทางลงเลยนะคะ เราก็ลงบันได เสร็จแล้วเราก็ไปสำรวจรูปปั้นน้องเนซึโกะค่ะ เราสังเกตว่าเหมือนมันก็มีซุ้มอะไรไม่รู้ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูรอบๆค่ะ นี่หน้าตาน้องก็เป็นแบบนี้เนาะ มีบ่อน้ำพุร้อนด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากไปแช่เสร็จแล้วก็มีห้องน้ำด้วย ห้องน้ำน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปสำรวจตรงซุ้มน้องเนซึโกะกันค่ะ รูปปั้นใหญ่มหึมามากเลย นี่ทุกคนสังเกตไหมมันมีร้านค้าด้วย โอ้ my god นี่ก็คือรูปปั้นน้องเนซึโกะเนาะก็มีร้านค้าอะไรต่างๆด้วยนะคะ นี่มีร้านขายเค้กขายกับข้าว มีร้านซูชินะคะ บ๊ายบายค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ